คุณปานปรีย์ว่าไง
เรื่องของการพยายามช่วยเหลือนะคะตัวประกันนะคะ
ที่ช่วยเหลือตัวประกัน
คุณปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ไม่ได้เข้าประชุมครม.นะคะ เพราะว่าต้องบินด่วนเลยไปที่รัฐกาตาร์แล้วก็
ค่ะ
รัฐอาหรับอียิปต์นะคะ ระหว่าง 31 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งนายกละค่ะ โดยจะมีการเข้าพบกับผู้นำรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศ หารือค่ะเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันจากสถานการณ์ในอิสราเอล
อืม
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็พัฒนาการในภูมิภาค หารือถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่อยู่ในความสนใจ โดยวันนี้นะคะ 31 ตุลาคมจะไปหารือกับทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์นะคะ ที่กรุงโดฮา แล้วก็จะพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ที่กรุงไคโรด้วย ซึ่ง นายปานปรีเปิดเผยว่าได้มีการโทรศัพท์หารือแล้วก็ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะคะ รวมถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประสานงานว่าอยากให้มีการปล่อยตัวคนไทยนะคะ
อืม
โดยเร็วที่สุด แล้วก็เป็นเพราะว่าเป็นผู้ที่เข้าไปทำมาหากิน ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความขัดแย้งอะไรตรงนี้เลย แล้วก็ความตั้งใจของไทยนะคะ
ใช่
ก็คืออยากให้มีการปล่อยตัวประกันให้เร็วที่สุด แล้วก็ขณะนี้ยังไม่มีใครทราบนะคะ ว่าตัวประกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ในประเทศใด แล้วก็อยู่ในหรือว่านอกฉนวนกาซาหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของรัฐบาลไทยนะคะ บอกว่ามีการเปิดการเจรจาทุกช่องทางที่มีอยู่ที่จะสามารถประสานกับฮามาสได้ เพื่อขอให้เขาเนี่ยทำการปล่อยตัวประกันให้เร็วที่สุดนั่นเอง